ไงแม่แฝด เอารถขึ้นไปได้ป่ะ
ได้เรียบร้อยมันมีเสื่อมีอะไรร้านอาหารเก่ง
เขาเอารถขึ้นไปได้ติ
ขึ้นไปได้เลย
อ๋อโอเคครับโชคดีมากเลยครับ
คือ
อันนี้เขามาซื้อตั๋วค่า
ค่าค่าขึ้นไป
ซื้อตั๋วค่ารถ ขึ้นไปคนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาท
อ่าไปครับโอเคครับเอารถขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยว ไป ไปกันต่อครับ มีทางเดียว
มีหมูเก่งหนึ่งแล้วก็
นี่เป็นร้านอาหารโอ้เราไปไหนเลี้ยวซ้ายดิ
เนี่ย
เลี้ยวซ้ายมันบ่
เรามีป้ายบอก เอาฉันเศร้าออกมาเลยฉันมานึกว่าจะมีป้ายบอก
คันนั้นแหละ คันข้างหน้าเขาก็จะไปหาดทรายแก้วเหมือนกัน เงียบ ชายฝั่งเลยเนี่ย หาดที่สวยที่สุดครับ
คาเฟ่แอนด์ฟู้ด จุดชมวิวคืออะไร อ๋อคาเฟ่หมองนี่แหละที่เขาบอกว่ายื่นออกไปก็นั่งกินจิบกาแฟชิบก็มองเห็นทะเล อืม
หาดทรายแก้วเลี้ยวซ้าย
แปลว่าผ่านตรงนี้ไป
บัตรอยู่ไหนพ่อ
มาข้างหน้า
สวัสดีครับ ซื้อครับ
ซื้อค่ะ ซื้อค่ะ แปดคน
ครับผม
ถ้าหางที่ ถ้าหางว่ามันเงียบที่ยังจะที่แต่ สรักษาการ ใช้หาด
มันนี่เป็นตาเล่นอยู่นี่
โอ้ยมองนี่ มองอื่นที่เป็นตาเหรียญพ่อเขา
นี่บ่อืม มันบ่ขึ้นดอก
ทางคดเคี้ยวสองโลกว่า อ้าวมันก็ขึ้นเขาในหาดอ่ะ
เนาะหรือว่าจะต้องลงเป็นท่าลงไปอีก เออลงลงท่าไปแล้วก็แม่นเลย
ไม่ได้เอายามานำมัน
อยู่ในหลังรถ ที่ก็ ยายยัง
ยาเด็กหน่อย
แม่นอยู่หลังรถ
อันกินแอมม็อกซี่เลย
ก็มันล่ะ นั่งตากแดด ไปนี่ก็ไปสาดเขาก็มีแล้วเขาก็ นอน โอ้ยลืมเอาหมอนมาเนาะ นอนพักผ่อน
อืม ซับซ้อนแท้วะ ทั้งเป็นเขา
มันต้องเป็นอีกอยู่ฝั่งหนึ่งอยู่เนาะ
อยู่ฟัง
ขึ้นมาแล้วก็มันลงไปหาหาดแล้วเนี่ย
แม่น
อืม อาจจะเป็นหาด เล็กๆ
ห้ามประกอบอาหารห้าม
ประตูนี้เราคือสิสัมปทานได้คักแท้ ฉันว่ามีร้านเดียวอยู่ เราคือสิสัมปทานสูงคักแท้สนุกแล้วก็จะเป็นร้านเดียวที่ขายของในนี้
เออ มีร้านเดียวเธอฉันว่า
อ่า
หน่อยๆว่า พวกร้านอาหารตามสั่งนี่นั่นน่ะ มันแต่เธอต้องบอกฉันว่ามันร้านไหนมันมีร้านเดียว มีเมนูเด็ดมันบอกว่าสองเมนู
คือ ผัดผงกะหรี่ผัดปูผงกะหรี่ดิ
อืมกับปลาเหมือนปลาหมึกอย่าง ไข่ปลาหมึกอะไรไม่รู้อร่อยมาก อืม
<laughs>
คือตอนนี้เราเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะครับเนี่ย
ก็กินข้าวเที่ยงบ่าย
บ่ายสองครึ่งแล้วเนี่ย
ของ
สอง
จังได้กระแซบ
คอเลสเตอรอล
บ่ว่ามันหิวได้ที่
หิวเด้ เออ
มาได้อาหารมาตั้ง
เอาครับ
กินบ่ายแล้วเลี้ยงรถเนาะ
แล้วรถ ไปใส่อีกแล้ว
บ่ไป ยายบ่ไปใส่อีกดอกจ้ะ
ไปพอได้แล้วครับ บ่ทันแล้วทีเนี่ย
มันทำไหม
ไม่ขึ้นไปไหว้เสด็จเตี่ยก็ดีทันบ่ล่ะ
บ่ได้แล้วโอ้บ่ได้แล้ว
เออ
ต้องไปแบบ
ไปไหว้เสด็จเตี่ยไปดูลิงอ่ะ
ไหว้ข้างล่างก็เอา
เออลิงเต็มในข้างทางเลยอ่ะ
ลิงมันจะเกาะเอา
จุดสูงสุด หอคอยที่ ตรวจสอบ เห็นเบิดเลยเออ ไม่ถึงเขามองไปนี่เห็นเบิด ข้าศึกมาจากทางด้านใดอ่ะ นี่
ว้าว
ขวามือน่ะโอ้สวยจริงครับ
อยากมาเที่ยวเนาะเสียดายน้องโฟกไม่ได้มาน้ำเที่ยววะ
โอ้ เดี๋ยวน้องโฟกมากับย่าอาทิตย์หน้า
เออเออเอามากับย่าเด้อ
กับอาทิตย์หือเออ มากับย่าโอ้มีแฝดเตะบอลน้ำ
ว้าวจุดจอดรถที่สองที่สาม
โอ้
มันก็ดีเนาะ
แค่นี้เหรอ
แม่นแม่นพ่อ
อืมตรงนี้ดิ
แม่นแล้วเขาก็ลงไปนี่
ที่จอดรถ
อื
หาบางจอดทมๆเนี่ยเนี่ยพอ
ม
ไฟมันมีเส้นไปอีกได้อีกเด้อ
อยากไปนี่บ่
เป็นไงอีก
บ่บ่พูดถึงแบบ
หาดนี่เหรอ
สองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ก็เลี้ยวขวานี่แหละเนี่ย
ระวังลิงป่านะครับ
นี่แหละเขาก็เป็นหาดเนี่ยแม่
หรือสิ่งของ
พ่อ
นี่ไงหาดทรายแก้วอ่ะ นะ ขนสัมภาระ ไป หาที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ หาดทรายแก้วครับ
เคยมาบัวครับ
ฮะพวกเจ้าเคยมาบ่ พวกเคยมาได้ดิ
อุ้ยจะนุ่งพามาวะ น้ำใส่
จะนุ่งผ้าไปน้ำใสดิ โอ้ นี่ครับ ไปครับ หากินข้าวนะครับ บรรยากาศดีครับนี่นะครับบรรยากาศหาดทรายแก้วครับผม นะครับ มีโอกาสก็มา เที่ยวมาเยี่ยมชมครับ มีบ้านพักรับรองด้วยนะครับเนี่ย บรรยากาศดีมากครับ น้ำทะเลน่าเล่นครับผม
มีโซดากลับไปให้ด้วย
นะครับ จับจองทำเลครับ
เออด้านหน้าเลยติเออไปสั่นจ้ะ
เอาโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นะครับได้ทำเลดีแล้วครับนี่ เหมาะเจาะเลยครับที่เดิมใครไม่รู้ นะครับ
นอนเยอะแล้วก็ได้ใส่กระเป๋ามา
โอ้โหเมนูอะไรครับเนี่ย
ชะงัดงัดแง
เมื่อเช้าตาถามอยู่โอ้ยว่าเดี๋ยวถุงยามาน้ำบ่
โอ้โหเมนูอะไรครับเนี่ยน่าอร่อยจังเลยครับ อือหือ โอ้โห ก็จะฟัง ต้ม แซ่บนะครับอือหื
พันพลังอยู่ในใส่
อ
อยู่ในกระเป๋าเสือปะ
เอามาครับมากินข้าวครับมากินข้าวกันครับ
ในกระเป๋าผ้าติ
มาเลยครับมากินข้าวกันครับ
อยู่ใส่ กินยาเลยเนี่ยแล้วกินข้าวแล้วกินยาเราเรากินยาแล้วกินข้าวก็ได้ สาม สามสิบบาทเงินสี่สิบบาท
โอ้หน่าแซ่บใช่ปะพุ่ม
กลับไปอีกได้
น่าแซ่บป่ะ ขาดอะไรอีกฮะไม่แปด
เรือยังอีกวะ
เมนูเมนูอะไรอีก
เหลือเขาก็หมึกย่าง
ปลาหมึก
ก็หมึกย่าง
ปลาหมึกอะไร
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่าง
หมึกไข่ย่าง
หมึกหมึกไข่ย่าง
โอ้เอามากินข้าว เดี๋ยวน้ำทะเลป่ะ ฮะ
เอาไหมเอา
โอ้นั่งชมวิวอยู่ หาด
เดี๋ยวเขาเพิ่งมาต้อง
ทรายงามนี่ก็โอเคแล้วครับเนี่ยโอ้โห
พ่อสาดอีกบ่เนี่ย เนาะ
ทรายงามจริงครับทรายงามจริง
เอาสูตรมาก็ได้ไพ่นะสูตรมาก็ได้
มาครับ พาตาพายายมาเที่ยวทะเล
เออเออแห้งไปแล้ว
อืม กินอาหารทะเลเที่ยวทะเล
ปู
สัตหีบครับอืม
อะไรนะ ปูนิ่มนะ เออปูนิ่มผัดไข่เค็มเอียง
บรรยากาศครับโอ้โห สุดยอดจริงครับ โอ้โหนะครับแสงแดด นักท่องเที่ยวก็พอ ดิบพอดีครับพอประมาณครับ
ระวังได้ใหญ่
เดี๋ยวจะตักให้
ตักตักใส่ถ้วยเอา
เออเจ้าช่วยช่วยให้ตาเอาเขาไอ้แจ็คอันนี้มาเออเอาเอาบริการคุณตา
เออบริการคุณตาเออเอาตากับตักเองก็ได้เอา
เพราะว่าสั่งสั่งสั่งกุ้งหนึ่งโลเขาแยกเป็นเผาหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้มยำครึ่งหนึ่ง
โอ้ย กินเลยค่ะ
มาละมาพัดมาละ
ผัดหนาว เว้นแล้วผัดตัดไป
แม่ชวนกันมาก่อน
โอ
ผัดเผ็ดปลาหมึกแล้ว
้
ปูปลาร้าอีกครกหนึ่ง
ก็ยำ ยำหอยนางรม
หาสุดยอดครับ
ผัดเผ็ดปลาหมึกหนึ่งเค
ลาเอาเอาโทรเข้ามาให้ยายนะ
อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
อ่ะ
หมึกไข่ย่าง
หมึกไข่ย่างค่ะ
ไข่ย่าง
โอ๊ยย้ายตักบ่ได้อ่ะ
โอ้เมนูอะไรมีคุณแม่
อันนี้อะไรนะพี่ยำหอยนางรม
อะไร โอ้เราเนี่ยพ่อผัดเผ็ดเลยเนี่ย
เผ็ดปลาหมึก
ผัดพริกแกงปลาหมึก
ผัดพริกแกงปลาหมึก
อื
ต้องจ่ายเดี๋ยวนี้ไหม
ม สุดยอดเลย
เดี๋ยวนะแป๊บ
แล้วก็ส้มตำอีกเอาครับ
แล้วกำลังถ่าย
บรรยากาศวิถี อีสาน บ้านชายทะเล อืม พิมพ์แซ่บป่ะพิมพ์ ผัดภูมิ
เอาน้ำอีกไหม
ภูมิแซ่บป่ะภูมิ
เอาน้ำเปล่า
โอ้
เอาน้ำเปล่าหก
ผัดอิ่มด้วยผัดอิ่มด้วย
เอาไปบวกเพิ่ม
โอ้
เพิ่มอีกสามสิบบาทเป็น
เอา ทั้งหมดเท่าไหร่สามสิบบาท
สองหนึ่งหกศูนย์
ทั้งหมดสามสิบบาทเหรออื
ก็
ม
หมึกไข่ย่างสามร้อย
โอเคครับ
สองร้อยห้าสิบ
อืม
เมนูอาหาร
กุ้งเท่าไหร่
กุ้งเจ็ดร้อย
อืม
กุ้งเผา กับอันนี้แบ่งกัน
เรียบปันหน้ากอง
ใช่ไหม ใช่ไหมพี่เข้าใจถูก
โอ้เอา
เข้มไร
พอแล้ว
เอาเรียนเด้อ
เออพอแล้ว
พอเด้อ
น้ำเค็มไร
พอละ
คุณน่ะไปเบิ่งพ่อไป
คุณ
โอ
คุณ
ไปทายทายพ่อให้เนี่ย
้
ไปเบิ่งพ่อให้เนี่ย
เออ หาดทรายสวยครับ บรรยากาศยามเย็นครับที่ หาดทรายแก้วครับ อือหือ เครื่องเล่นก็มีนะครับบานาน่าโบ๊ท ลมรื่นลมเย็นครับ เอาพ่อขึ้นเลยเด้อ พอด้วยครับโอ้ น้ำทะเลครับ สดชื่นครับ อากาศครับอ่า เล่นวะแฝดอ่ะ ขั้นเปียกขั้นเปลี่ยนชุดเป็นผ้าดิ นะพักผ่อนนอนเล่น ตามอัธยาศัยครับแม่แฝดครับ ถือว่าเป็นวันพักผ่อนครับ ฝึกระดอเสร็จแล้วนะครับเนี่ยอืม ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับก็ หนึ่งเดือนเต็มๆครับ กับการฝึกรดอ